สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World ในช่วง Star Wars Day กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรานะครับมาพูดกันถึงเรื่องราวของอาชญากรใน Star Wars กันบ้างดีกว่าว่าท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าใครเนี่ยเป็นอาชญากรที่ถูกทางการนะครับหมายหัวนะครับว่าเป็นอาชญากรอันดับหนึ่งของกาแล็กซี่ไม่ว่าจะจากรัฐบาลของ Empire หรือจากรัฐบาลของฝั่ง Republic นะครับและนอกจากนี้นะครับไอ้คนคนนี้ยังได้รับโทษประหารจากดวงดาวอิสระอีก12ดวงดาวเลยนะคือเรียกได้ว่าไปที่ไหนเนี่ยนะครับก็มีแต่คนหมายหัวแล้วเขาคนนี้เป็นใครกันล่ะครับทำไมเนี่ยเขาถึงมีอาชญากรรมที่มันรุนแรงอะไรขนาดนั้นหรอถึงโดนตามล่าขนาดนี้นี่เลยครับหน้าตาของอาชญากรอันดับหนึ่งของกาแล็กซี่ Star Wars คุ้นเคยกันไหมครับเหมือนที่โผล่มาในหนังไหมไม่ว่าจะมาจากฉากนี้นะครับฉากที่ Mos Eisley Cantina เนี่ยนะครับที่เขาได้มีปัญหากับลุคสกายวอล์กเกอร์นะครับหรือว่าจะเป็นฉากนี้จากเรื่อง Rogue One นะครับที่ดาวเจดด้าก็ตามเนี่ยสำหรับหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้จักเขานะครับเขาคนนี้มีชื่อว่าด็อกเตอร์คอร์เนเลียสเอวาซานนะครับเขาเนี่ยเป็นมนุษย์นะครับมาจากดาวอัลซาคานซึ่งอาชีพของเขาก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นอาชญากรเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นหมอผ่าตัดครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหมอผ่าตัดฝีมือดีมากๆเลยนะแต่ว่าความครีเอทีฟในการสร้างผลงานของเขาเนี่ยนะครับมันมากเกินไปครับทำให้เขาเนี่ยเกิดกลายเป็นบ้าขึ้นมาแล้วก็จับนะครับคนไข้ของเขาที่มาผ่าตัดกับเขาเนี่ยมาเป็นหนูทดลองทางวิทยาศาสตร์ของเขานะครับซึ่งการทดลองของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสยดสยองมากๆแบบมากๆเลยนะคือการตัดชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นของมนุษย์ของเอเลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ยแล้วจับมาประกอบมั่วไปหมดเลยนะครับเหมือนเป็นการแบบทดลองอ่ะสร้างแฟรงเกนสไตน์อะไรแบบนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นนะครับตัดหัวออกจากคนแล้วทำให้คนเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อะไรแบบเนี้ยตัดแขนไปใส่ตรงนี้ตัดขาไปใส่ตรงนั้นนะครับซึ่งนั่นเนี่ยนะครับทำให้ทางการเนี่ยได้สั่งจับกุมเขาโดยการให้นักล่าค่าหัวนะครับไปตามล่าเขามาซึ่งเมื่อนักล่าค่าหัวได้เจอกับเขาเนี่ยนะครับก็ได้ทำการยิงใส่เขาไปที่หน้าทำให้หน้าเขาเละแบบที่เห็นในหนังในรูปเนี่ยแหละครับผมแต่ก่อนที่นักล่าค่าหัวคนนั้นจะปิดจ็อบได้เนี่ยนะครับก็ได้มีอาชญากรคนหนึ่งนะครับผ่านมาพอดีแล้วก็ได้มาช่วยเขาเขาคนนั้นเนี่ยนะครับมีชื่อว่าพอนด้าครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะครับด้วยการช่วยเหลือของพอนด้าแล้วเนี่ยทำให้เขาสองคนเนี่ยนะครับกลายเป็นเหมือนแบบ partner กันนะครับซึ่งพอนด้าเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถความรู้ของด็อกเตอร์เอวาซานเนี่ยนะครับในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองอย่างมหาศาลซึ่งงานที่เขาทำเนี่ยนะครับมันเรียกได้ว่ามันเป็นงานที่เลวทรามชั่วมากๆเลยนะครับเขาเนี่ยจะจับสิ่งมีชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเอเลี่ยนสปีชีส์ไหนก็ตามเนี่ยมาทดลองครับในการผ่าตัดเอาสมองออกนะครับแล้วก็ใส่สมองหุ่นยนต์เข้าไปแล้วเปลี่ยนคนคนนั้นเนี่ยนะครับให้กลายเป็นทาสไซบอร์กครับที่จะสามารถทำตามคำสั่งทุกอย่างได้โดยที่ไม่ขัดขืนไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ขายไซบอร์กเหล่านี้ ให้กับนะครับคนรวย หรือไม่ก็พวก criminal warlord ต่างๆนะครับ ซึ่งนี่แหละครับที่เป็นอาชญากรรมที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้ร้ายหมายเลขหนึ่งเลยนะครับของจักรวาลกาแล็กซี่ Star Wars แล้วถ้าสังเกตดูนะครับในหนังเนี่ยตามดาวที่เขาไปโผล่เนี่ยก็จะเป็นพวกดาวแบบไกลปืนเที่ยงอ่ะแบบเป็นดาว Outer Rim อะครับเช่นแบบดาวเจดด้าหรือดาวทาทูอินใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องหนีนะครับจากสายตาของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต่างๆ และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวจาก canon นะครับของด็อกเตอร์อีวาซานคอร์เนเลียสนะครับผมอาชญากรอันดับหนึ่งของจักรวาล Star Wars ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวสั้นๆ ที่เราหามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อสนับสนุนเราได้ง่ายๆเลยนะครับทุกคน วันนี้ผมเจษต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ May the Force be with you นะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ